ครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนโช้ค YSS นะครับมันจะขูดบังโคลนนะครับ ขูดนิดหน่อยนะครับ จริงๆแล้วต้องตัด นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ แต่ที่เจอปัญหาจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับปัญหาจริงคือ โช้คมันนิ่มไปนะครับ นี่ครับสองฝั่งนี้ครับโช้คมันนิ่มไปครับ ฝั่งนี้กระแทก ไส้กรองนะครับ ฝั่งนี้กระแทกหม้อน้ำนะครับ นี่ครับคือปัญหาครับ โช้คมันนิ่มนะครับพอนั่ง3คนพอมันกระแทกนะครับ นี่ครับเห็นเลยครับ สองฝั่งนี้ครับ มันจะลงไปกระแทกนะครับเป็นรอย นะครับ ข้อเสียนะครับของโช้คนิ่มเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาตั้งโช้คให้มันแข็งขึ้นนะครับ เราห่วงแต่บังโคลนนะครับ <laughs> คือเราห่วงแต่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ